สบายนี่เนาะมือนี้จะมาสอนวิธีการตอกลูกปืนลมเก็บจะออกล่าเนาะตัวนี้จะเป็นแม่พิมพ์หาหูสำหรับสายล่าเนาะคำว่าตอกขายตอนหยางไลเมนแนะนำให้เอาสิบห้าหรือว่าสามสิบหูแต่ว่าเขาเป็นสายล่าสายหยางแลเมน์ห้าหูเหลือเฟือเนาะสมองหนึ่งก็ตอกได้ร้อยร้อยปลายลูกสองร้อยลูกเนาะ จะไปล่อเออองยิงสองอย่างเอาตอกสมองสุดมสมงกับพ่อเฮงแหละก่อนอึดมดนะการทำความสะอาดก่อนเนาะก่อนเอาสีตอกเพื่อจะให้ลูกมันงามเซตให้มันละเอียดเมื่อวยนี้เศษกลัวเศษอย่างติดใส่แปรงซีฟันเนาะอน,น้ำมันเครื่องยอดใส ใส่กลับร่องอันตอกเขามีแต่น้ำม,ม,มันเคลือบมันจะออกง่ายหลังจากหันก่นต่อห่อควบข้ากันแล้วหั่นนอ็อตการหั่นน็อตต้องหั่นแน่นแน่นบโบนแน่นเนยลยจะเห็นให้ลูกเขามันเป็นปีกลูกมันจะบวงามและปีกจะใหญ่เขากำจัดยากปีก หลังจากนั้นเก็เอาตะก ua มาต้องตัดไว้ให้เหมาะสมกับเครื่องแม่พิมพ์เขาเขาตัดได้ตัวนี้จะใช้มีดตัดตัดธรรมดา,าบุมีเครื่องตัดถ้ามีตัวอันเครื่องตัดโดยเฉพาะแล้วมันลูกมันจะเพียงอันนี้มันกาตัวงโดยเฉพาะเลย ปอนใส่เห็นครบทุกหูหาหูเนาะหลังจากนั้นเอาใส่ตัวนี้ก่อนเนาะในการตก ถ้าไผบุูมมีเครื่องนีบกะใส่คอนตีตอกได้เนาะคอนตีมันก็มีข้อเสียของมันเนาะเดี๋ยวจะบอกว่าข้อเสียแนวใดต่อมาเอาใส่ตัวเจาะหัวกระโปรงมันเนาะหัวกระโปรงลูกมัน สังเกตเห็นว่ามันจะมีตะกัวที่เป็นเศษออกเนาะที่มันกระเลือเอาก็ใช้คัตเตอร์แล้วมีดมันอย่างปาดออกเนาะปาดออกให้มันมเพียงเนาะให้มันงางามมันเพียงกับแม่แม่พิมพ์หมดเลยถ้ามีเศษกัวเส้นอย่างทิดอยู่ในฮาก็ใไซ แต่งฟันนีเกาเนาะเขียวเราต้องย้ำอีกเธอหนึ่งเนาะแต่ว่าไปมากกระโปงบางมันย้ำสามเธอก็ได้แต่ว่าเสียเวลาเขายย้ำสองเธอกระโปงแห้งแล้ว เห็นว่าเศษกัวชุดนี้มันจะออกหน่อยเก่าๆเนาะพอมันจะได้หละได้ระดับมันละเลาก็ปาดออกตัวนี้ให้ปานงามๆเนาะเพราะว่าตัวนี้เราจะเป็นก้นโดยเฉพาะมันล่ะคืเก่าหนอปาดมันเพียงกับแม่พิม เทียงเลยเนาะเ้ารูปมันจะบกครองเลยเทวเแียวแล้วเนี่ยเนาะเดี๋ยวสิแกออกมาให้เบิ้งหรอค่อคนข้างแข็งนะ่ดนึงเสื้อมันจะแน่นเนาะโอเคออกหรือว่าใส่นี่คอ หาหูเนาะยิงได้หาบาทเขาใช้เวลาประมาณสัวโมงหนึ่งเขาก็ตกได้ร้อยกาลูกละพอแหงยิงแล้วสามันเนาะสังเกตเห็นว่าปีกปีกมันจะบ่นไหลเนาะคันเฮาไซเพื่องหนีบเนาะคือไม่แหงในการหนีบแต่ว่าคันเฮาไซค้อนตีปีกมันจะหลเนาะเพราะว่ามัน ทำนากันบ่เสมอกันมันเนไม่แห้งปีกลายเรากําจัดยากกันว่าใส่คอนตีคานว่ามีเครื่องหนีบเพิ่อแนวใส่แนะนําให้ใส่เครื่องหนีบพี่เนาะหนีบออกเฮ็ดให้ลูกมันเสมอกันแล้วก็บ่มีปีกมีเพียงเล็กน้อยเนาะปีกเนาะเแกาให้เบิง่ง ปีูนู์กล้องอหนึ่งเนะให้จะปีกเล็กๆน้อยๆเนาะเนะปีกปีกเล็กน้อยๆํานีหันกำจัดได้ง่ายแต่ว่าคันว่าเป็นปีกที่เอาใส่คอนตีตอกตัวกำจัดได้งากเขาจองเดียวขัดตรอมามาปาดเสีเอาสายออกเนาะใช้เวลาดนอีกแต่ว่าแบบซีเฮาบ่ะจำเป็ี่ยนเฮาเพียงเอาลูกนี้มาใช้นี้กระตา มีการป็น้ากากตาเขาพุ่นมาอย่างตามนะเขาก็เก็บใส่นะเนาะเก็บใส่ร้อยปลายสองร้อยลูกเขาเก็ซ้ำประมาณสามสิบวิเวลาวานทีหนึ่งต้องสั้นแห้งหลายก็องสั้นแห้งเลยเดี๋ยวกระโปรงมันจะบุ่มมาอย่างาซ้ำธรรมดามันผูไทยกันปีกมันจะหายไปเองเนาะอยากเอาให้เบ่งเนาะ ปีกมันจะหายไปเองเนาะเท่บาบบูมีปีกแล้วเนาะแต่ว่า,าส่คอนตีนี่อฮอนดจาซีวิธีนี้บดได้ว่าปีกมันหนานี่ก็ร้อยปลายลุกเ,เนะาะซ้ำยิงแบบเหมือนมือโอเคเนาะขั้นตอนการตอกลูกบอลลมกันมีซ้ำนี้เนะาะสำคัญคืออะไรล่ะขั้นตอนที่หนึ่งคือนี่ทำความสะอาดมันเนาะ บ่ให้มีตะขาบเป็นอย่างก็ตอนที่สองมอมาในหันนัดให้มันแน่ๆนๆที่สามมาแหลวใส่เครื่องเครื่องเงินนี่ลงไม่แห้งนี่ลงนี้นบงบอเขามีมีคอนตีกัใส่ค้อนตีแต่ว่าคอนตีมันจะบ่คากไดใ,ใ,ให้เป็นปีกตอนสุดท้ายมาใส่กระตานะ,าตาะกระตา้วก็หอนเนะาะกับจัดปีกหัวบ่อเอาให้เฮาเสียเวลาเลยนะครับปีกมันก็จะหาไปเองเนาะ นี่เนาะเทคนิคงง่ายเนาะแม่พิมพ์ตัวนี้ที่ข้าพระเจ้าใส่มานี่แม่ใส่คอนตีตแต่ว่าเป็นปีกหลายแต่ว่าคันเขาใสเครื่องไม่แห้งสิแล้แม่บูม,มีปีกเลยวิธีแกงง่ายๆเนาะโอเคเนาะเดี๋ยวมีเวลาจะไปหลอะจิงหนกอาจจะถ่ายคลิปลงให้เมืองเนาะ